สีซิ่งเลย โอ้สมัยก่อนสีซิ่งให้ ได้ชาติก็ซิ่งเลย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งนะ เดี๋ยววันนี้นะฮะว่าง มาอู่ช่างเจหน่อย กำลังประกอบรถเลยนะ สร้างขึ้นอีกคันแล้ว มี FC มาทำนะ ติดตามช่างเจมานานครับ วันนี้จะได้มาทำนะ ว่าเอาต้นแบบจากคันนี้เลย เอาหล่อๆแบบนี้เลย จวดครับคันนี้ ทำเองหมดนะทุกอย่างเลย แต่งเองอะไรเองครับ เครื่องเสียงนี่ก็ตีเอง มีตู้เบสด้วยนะ ไม่ธรรมดาครับ ระบบไฟก็เดินเองนะ ช่างนี้ไม่ธรรมดา ทำเองทุกอย่าง อู้แบตเตอรี่สองก้อนเลย โอ้กล้องนี่เนาะ ไม่โฟกัสเลย เป็น6ล้อนะครับคันนี้ ขนประมาณ 4-5 ตันได้สบาย เพลาก็สุดยอดแล้ว เอาไว้เปิดเครื่องเสียงนะครับ คันนี้นี่ตัดรีโมทด้วยนะ ดูระบบไฟนี่ ช่างนี่ไม่ธรรมดาแล้ว เดินเองหมดนะ power เครื่องเสียงนี่ จัดหนักจัดเต็มเลย เตะลมด้วย ใครมาเห็นก็เนาะ ต้องชอบอยู่แล้วครับ คันนี้ไม่ขายนะฮะ เอาไว้ขับเอง คันนี้อิทธิพงศ์พิสูจน์หรือเปล่านะจำไม่ได้นะ ชอบคอมเมนต์มานะ เมื่อก่อน FC ช่าง คันนี้นี่สุดยอดนะ คันซีนี่ มาตรฐาน คันซีวีโก้ กำลังวุ่นๆครับ ช่างทำคนเดียวเลย จ้างลูกน้องแล้วไม่ถูกใจนะ ทำเองดีกว่า ทำคนเดียวครับ ไม่รับปีหนึ่งรับงานคันหนึ่งก็พอแล้ว คลัตช์ก็ใส่ใหม่นะคันนี้ ทำอู่นี้เนี่ยมาตรฐานแน่นอนนะ แรงไง 4 ตัน 5 ตันนี่สบายเลย ถ้าคันซีไม่หักก่อน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ